สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะมาพบกันเช่นเคยนะคะกับ Master Certified Used Car นะคะ สาขาอุบลราชธานีนะคะ และวันนี้นะคะหวานเย็นมีรถมานำเสนอนะคะ ก็คือเป็นรถเข้าใหม่นะคะ จะเป็นที่คันนี้เลยนะคะ ก็คือ Toyota Fortuner นะคะ สองจุดสี่ วี นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ แต่ว่าจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้จะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เข้าใหม่เลยนะคะ มีคันเดียวในสต็อกนะคะ ถ้าท่านไหนที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ ใช้งานนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ผ่อนสบายกระเป๋านะคะ ก็คือคันนี้จัดได้เต็มฟรีดาวน์เลยนะคะอ่าผ่อนยาวๆได้อยู่ที่ แปดสิบสี่ งวดนะคะ ซึ่งสีบรอนซ์เงินก็มีลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยทีเดียวเลยนะคะอ่าแล้ววันนี้นะคะจะพามาดูรอบคันกันก่อนแล้วจะมาแจ้งโปรโมชั่นดีๆนะคะ ราคาเด็ดๆนะคะท้ายคลิปกันนะคะ เดี๋ยวตามมาชมรอบคันกันเลยค่ะ ค่ะเรามาชมรอบคันกันเลยนะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ อ่า ล้อนะคะยังใช้งานได้อีกนานเลยค่ะ ท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามารับชมรถที่สาขาอุบลราชธานีได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ อืม คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่ได้รับชมรอบคันกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเรามาแจ้งราคาโปรโมชั่นกันเลยค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ราคาถูกมากๆเลยนะคะอ่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะหวานเย็นนำเสนอเป็นคันนี้เลยนะคะนำไปดูแลรักษาต่อได้เลย เนื่องจากรถของเรานะคะ ตรงนี้ลูกค้ามีการตรวจสอบมาตรฐานอ่ามาเรียบร้อยแล้ว สองร้อยสิบ รายการซื้อไปพร้อมการใช้งานได้เลยนะคะ ผ่อนยาวๆอยู่ที่ แปดสิบสี่ งวดนะคะอ่าใครที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถจริงได้ที่สาขาอุบลราชธานีได้แล้ววันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ต้องจากกันไปแล้วค่ะอ่าคันหน้านะคะจะเป็นคันไหนรุ่นไหนนะคะรบกวนติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ